เอ้ยตอนนี้คุณเห็นอะไรแปลกๆในฟาร์มหรือไม่ ไม่เห็นนะสิครับ ใช่เลยครับตอนนี้ผมกำลังเป็นหมาสายลับ หมาที่จะจ้อง เล่นฟาร์มของคุณ <laughs> ผมจะเนียนเป็นหมาและก็ไปเด็ดผักเพื่อนบ้านแบบเขาไม่รู้ตัว มันจะเนียนได้ไงว่าอันนี้หมาปกติแล้วหมามันจะ มันจะเดินออกฟาร์มได้เหรอไม่ได้นี่หว่า <laughs> ทำอะไรวะเนี่ยเอาจริงนะครับผม นะฮะหาและคูณตัวยักษ์ไม่ได้เว้ย เอาหมาก่อนแล้วกันนะตอนนี้ผมกะจะเป็นเนียนเป็นเล็กคูณตัวใหญ่เว้ยแล้วก็เดินเข้าฟาร์มเขา <laughs> แล้วก็เด็ดผลแม่งเลยนะครับแต่ที่ผมทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมเป็นได้แค่หมา <laughs> ใครที่มีและคูณนะฮะ size big ตัวใหญ่ก็สามารถติดต่อกันได้นะครับ ผมรับซื้อเป็นพิเศษเลยนะครับ <laughs> แต่ตอนเนี้ยเป็นแค่หมาไปก่อนเป็นไงเนียนไหม ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันไม่มีใครรู้เลยเว้ย ว่าไอหมาตัวเนี้ยมันคือผมเองครับผมกำลังเนียนอยู่ ไงผมเดินแบบเนียนๆในสวนก็ไม่มีใครรู้นะฮะแล้วก็เดินออกมาเลย เฮ้ย เนียนเกิน <laughs> เดินมาอย่างเงี้ยมีใครรู้ไหมไม่น่ามีนะครับแล้วก็พุ่งเข้าไปที่สวนเพื่อนบ้าน และ และ <laughs> และก็มองผลไม้ เนี่ยเนี่ยเนียนไหม ไม่มีใครรู้หรอกเขาคิดว่าเป็นหมาสวนของเขา นะ เนียนเนียนจริงเนียนจริง <laughs> ไงแล้วผมก็เดินไปไหนก็ได้ครับไม่มีใครสงสัยเลยนะฮะเช่นสวนของคนนี้นะครับเขาสงสัยไหมไม่น่า <laughs> ไม่น่าสงสัยนอกจากเขาจะเดินมาใกล้ผมแล้วมันขึ้นว่าเทรดอะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครสงสัยเลยครับตอนนี้ กูว่าสงสัยอะไร <laughs> สงสัยแม่งตั้งแต่เดินออกสวนแล้ว จริงๆแล้วนะครับ ผมก็แค่ มาเยี่ยมเฉยๆ <laughs> ไม่มีอะไรน่าจิกเลยตอนเนี้ย โอ้โหย ไม่เบิ่มอะครับน้อง เดี๋ยวนะ ลูกนี้มันใหญ่เหมือนกันนี่หว่าผมไม่รู้ว่ามันแพงแค่ไหนนะครับขอร้อยไปก่อนละกัน ตึมตอนนี้หมามาคาบสดเออเป็นไงหมาตัวนี้นะครับขโมยของแบบของหายเลย <laughs> เฮ้ยแพงกว่าวะ หยิบอะไรมาเนี่ย <laughs> เฮ้ย ไม่เนียนไหมโอ้โหใครๆก็ก็เนียนทั้งนั้นแหละแต่ผมอยากได้ดิสโก้มากกว่าดิสโก้เนี่ยที่มันวิบวับวิบวับอ่ะ ดิสโก้จากแอดมินอ่ะอ้าว อ้าวออกเกมหนีไปเลย <laughs> ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมแค่เนียนมาเยี่ยมสวนเฉยๆอ่ะ เนียนมาเยี่ยมสวนเฉยๆก็บ้าแล้ว What? เออตอนนี้ผมกำลังยืนเยี่ยวอยู่ข้างฟาร์มคนอื่นมันก็จะไม่มีใครรู้นะครับ <laughs> เนียนผมวะ เนียนผมวะ ใช่แล้วครับ ตอนนี้ผมกำลังเล็งเห็ดนะฮะ ที่มีแสงวิบวับอยู่ในสวนนี้ครับ นี่ไง นี่ไงครับผม มันคือ มันคือเห็ดอันนี้ โอ้ยเดี๋ยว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 อ้าว เจ้าของสวนอยู่ตรงนี้ รถตุ๊กๆผ่านหน้าบ้านตูอีกแล้ว โอ้ย เข้ามาไหม เข้ามาต้องขอโทษด้วยนะครับ <laughs> เจอแล้วครับ ลอยเลยแล้วกันนะฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นค่า Robux ที่ <laughs> จะลอยเห็ดอันนี้ ใครจะตกใจไหม ลาก่อย ก็ลาก่อย <laughs> อุ้ย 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 กินไปแล้ว อุ้ย เอ้ย เอ้ย งง งงเลย <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ ผม ผมเดินมาเยี่ยวเฉยๆ <laughs> ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ จริงๆ นี่ผมเป็นหมาที่สวนนี้อยู่แล้วเนี่ย ผมเป็นหมาที่อยู่ที่สวนนี้อยู่แล้ว ใช่ ผมกำลังมีความสุข ผมกำลังเนียนเป็นหมาที่เดินไปเดินมา คุณเอาผมลงมาเองเนี่ย What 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 อะไร เนี่ยหมาคุณเนี่ย โอ้โห เอาผมมาเลี้ยงแล้วลืมได้ไงเนี่ย โอ้เนี่ยเดินอยู่เนี่ย วัดอะไร เออ ลืมผมได้ยังไง ลืมให้อาหารเนี่ย ลืมให้อาหารผมไง ผมเลยหิวไง หิวก็กินดิ <laughs> ตอนนี้ผมหิวมากเลย <laughs> อ้าว อ้าว ออกไม่ได้ นะฮะ ติดรั้ว <laughs> ติดรั้วครับน้อง บิวปกรณ์ช็อปกับบริการปล่อยสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก มีบริการอื่นๆอีกมากมาย อาทิเช่นสัตว์แรสัตว์หายาก ผลไม้แลกเงินในเกมราคาโคตรเบิ่ม ได้แล้ววันนี้ แอป เอ เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือ ไม่เปลืองค่าเน็ต ไม่เปลืองค่าไฟ ไม่เปลืองความจำเครื่อง ตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลย เล่นเกมอื่น และกลับมาดูฟาร์ม ก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ เฮ้ยฮันแน่ มันมีหมาจิ้งจอกนะครับ มาเดินย่องเบาหลอยสวนผมเว้ย ดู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  <laughs> โอ้ยหน้าเดินหน้าจ่อยกลับบ้านเลยดิ โอ้ไม่ได้ดิเนี่ย <laughs> ของใครอ่ะ ใครปล่อยน้องมาเนี่ย เดี๋ยวดูนะครับว่าจะเป็นของใครนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย ผมจะสอนน้องหมาตัวนี้เองนะฮะ ว่ามันจิกกันยังไง <laughs> มันจิกที่หายทั้งต้นเลย มามาน้อง เดี๋ยวตามพี่มาน้อง ตอนนี้พี่ไม่ได้ตามน้องแต่น้องตามพี่ พี่ตามน้องโอเครู้เรื่อง ฮะ อ้าว สวยดิ มาจากสวนนี้ครับผม ได้เลยครับ ดูไว้น้อง นี่นะ นี่คือเทคนิคการโดสวนก็ เข้าใจไหมน้องกูต้องมานั่งสอนหมาเห็นไหมเนี่ย หมาไร้คุณภาพมากเลยอ่ะ ขโมยอะไรก็ไม่ได้ ดูไว้น้อง และของที่แพงที่สุดในสวนนี้ก็น่าจะเป็น เห็ด นะฮะ เห็ดวิบวับที่อยู่ตรงนี้แหละ คิดคิดว่า มันเป็นวิบวิบวับวับ มันเป็นซิบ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 เดี๋ยวดูไว้น้องดูไว้นะ ตอนนี้ผมเนียนเป็นหมาเขาอยู่ฮะ นี่พี่พี่เลี้ยงผมไว้เนี่ย ที่ไม่รู้เหรอ นี่ เขาน่าจะลืมผมไปแล้วนะครับ ผมนี่อยู่ในนี้มานานแล้วนับสิบปี ตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย อ้าว ดูไว้น้อง ดูดูน้อง ดูน้องจิ้งจอกดูไว้นั่นๆครับจิ้งจอกน้อยกำลังแอบมองผมอยู่นะฮะ นี่คือเทคนิค ที่สอนน้องจิ้งจอกแบบ เต็มๆเลย เออ หายทั้งต้น โอ้ไปละ อุ๊ยหมาน้องหายไปแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เจ้าของบอกเห็ดกู เห็ดกูเฮ้ยไม่รู้น้อง พี่ไม่รู้เลยพี่เด็ดมาจากสวนนี้เฮ้ยเฮ้ย เห็ดกู โอ้ no อย่าให้พี่แก้แค้นนะนั่นมันเห็ดผม ผมจะร้อยเห็ดพี่ แบบหมดตออะไรก็จะว่า แบบหมดตอ นี่แหละครับ คือความเนียนของหมา บอกแล้วว่าน้องเลี้ยงหมาไม่เชื่องไง เออไม่ให้อาหารก็หิวดิเพราะมันหิวมันก็หลอยไง เข้าใจเปล่า <laughs> และเราก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเห็ดนะฮะ ส่วนเจ้าของก็จะเดินมา เฮ้ยพี่ นั่นมันเห็ดผมเนี่ย <laughs> อะไรไม่รู้ เออสรุปแล้วที่นั่งหลอยมานี่มันแพงไหมเนี่ย <laughs> คุ้มหรือเปล่าวะ สรุปอยากให้ผมเป็นตัวอะไรนะครับ ก็บอกกันได้นะครับ รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยเนียนนะนะ เนียนสุดคือแรคคูนเว้ย ถ้ามีขายนะครับก็ ซุบซิบมาบอกกันได้นะครับผม ผมจะจิกแบบทั่วอนุบริเวณเลยนะฮะ ถ้าแรคคูนนะ หวานเจี๊ยบ <laughs> แบบเนียนจริงไงตัวนั้นอ่ะ คือแบบเนียนเนียนนะครับน้องๆ เนียนกริบกริบ
Nice.
เกชอบบินไปก่อนรับฟาร์มมาแบบอนิเมะแวนการ์ดด้วยนะครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทักมาได้ถ้าผมยังไม่หลับนะฮะ <laughs> มีทั้ง quest ซองยูโวและ quest ต่างๆใหม่สด